เปิดกาชาแบบรู้คิด เปิดวันแรกกำตัง เปิดวันหลังๆกำหมัด บริการเติมเงินออนไลน์ราคาถูก เทพทรู ดอท คอม มีบัตรให้คุณเลือกมากมาย และเว็บไซต์ที่ทันสมัย สะดวกปลอดภัย รวดเร็ว สวัสดีเพื่อนๆชาว ROX ด้วยนะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการลงดัน Moonlight นะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับ พอเข้าดันมานะครับผมก็จะเป็น map รูปแปดเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็พื้นที่ที่เราจะเล่นเนี่ยจะเป็นพื้นที่ตรงกลางเท่านั้นนะครับผม เริ่มแรกเลยนะก็วิ่งขึ้นมานะครับแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ มันก็จะแบบคุยอัตโนมัติแหละ แล้วเราก็กำจัด moonlight ครับ สี่ทิศตรงกลางตรงจัตุรัสนะเนี่ยก็จะเกิดจากซ้ายแล้วก็วนไปทางขวานะครับหลังจากนั้นครับผมเนี่ย เอ็น พี ซี ก็จะบอกว่าให้เรากำจัด monster ที่มีสัญลักษณ์ตามรูปนะครับ ก็คือ สองขีด หนึ่งขีด แล้วก็ สองขีดนะครับ พอ monster เกิดมาปุ๊บเนี่ยเราจะสังเกตนะครับ ตรงหัว monster เนี่ยก็จะมีบอกว่า เอ๊ะ ตัวนี้มันเป็นสัญลักษณ์อะไรนะ เราก็กำจัด monster ครับให้ตรงกับสัญลักษณ์ที่ เอ็น พี ซี บอกนะ แล้วเราก็จะทำการไปสู่ phase ต่อไปได้นะครับ อ่า เขาก็จะ warp มาห้องนี้เลย คือถ้าเรากำจัดถูกเนี่ยเราก็จะ warp มาในห้องที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าถ้าเรากำจัดผิดนะครับ เราก็จะถูก warp ไปห้องอื่น แล้วเราก็ต้องเสียเวลาไปกำจัดมอนห้องอื่นก่อน ถึงจะมาห้องนี้ได้นะครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าเราตีผิดก็จะเสียเวลามากขึ้นนะครับ เอาล่ะกำจัดเสร็จแล้วครับผม นี่คือ wave ที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับผม เราก็ต้องไปกำจัด monster อีกนะครับ ก็คือจะเป็นรูป หนึ่งขีด สองขีด แล้วก็ หนึ่งขีดนะครับ ซึ่งรอบนี้มันจะบังคับเลยว่า monster เนี่ยจะเป็นตัว Nine Tail เท่านั้นนะครับ รอบที่สองเรียบร้อยครับ อ่า ก็จะมาสู่ห้องนี้นะครับ จะสังเกตว่าตัวผมเนี่ยมี buff พระจันทร์อยู่บนหัวด้วยนะครับผม ไอตัว buff พระจันทร์นี้นะครับ จะทำให้เราทนต่อไอ skill Meteor ของตัว Moonlight เนี่ยได้มากขึ้นนะครับ ก็คือเราถึกมากเลยนั่นเองนะอ่า พอเข้าสู่ phase บอสครับผม บอสเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สี่ phase นะครับ ก็คือตอนเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตอนเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผม อ่า อย่างนี้ครับ พอบอสเลือดเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันจะทำการ summon Nine Tail ขึ้นมาครับ ให้เราเนี่ยแบ่งกับเพื่อนๆในตี้นะครับ ตี Nine Tail คนละหนึ่งตัว เราจะได้รับ buff พระจันทร์แบบนี้นะครับ แล้วก็พอเข้า เจ็ดสิบ ปุ๊บ Moonlight ก็จะแกว่งกระดิ่ง พอแกว่งกระดิ่งปุ๊บ ก็จะมีอุกกาบาตตกแบบนี้นะ แต่ถ้าเรามี buff พระจันทร์อยู่นะครับ เราจะไม่โดน damage จากอุกกาบาตเลย แต่ว่าถ้าเราไม่มี buff พระจันทร์เนี่ย หรือว่าเพื่อนเราแย่งตีจนหมดนะ ไม่มีใครแบ่งให้นะครับ เราจะโดน damage แบบแรงมากจนเลือดเหลือหนึ่งเลยนะ อย่างอย่างผมเนี่ย ตอนนี้ผมไม่มีไม่มี buff พระจันทร์นะ เดี๋ยวลองดูนะ เห็นปะเลือดไม่เหลือเลยครับ เราก็จะโดนอุกกาบาตที่ตกลงมาเนี่ยแรงมากด้วยนะครับ อ่า เข้าสู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็จะเรียก Nine Tail ขึ้นมาอีกนะครับ ผมไม่มี buff อีกแล้วโดนแย่งตีหมดเลย เออเหลือหนึ่งต้องรีบปั๊มสู้เลยนะนี่เป็นไงเรียบร้อยครับผมและเมื่อเลือดเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนายเทลจะถูก summon ออกมาเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะไม่ได้ buff แล้วเราจะสู้ไม่ได้เพราะว่าจังหวะที่บอสกำลังจะปล่อย skill ออกมานะครับหลังจากที่แกว่งกระดิ่งเสร็จเนี่ยนะครับมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถทำ damage ใส่บอสได้ครับผมแล้วถ้าเราทำ damage ต่อเนื่องแบบไม่หยุดนะครับเมื่อถึงจังหวะนั้นนะครับบอสมันจะตายไปในทันทีเลยครับผมทีนี้มันจะมีอีกเทคนิคนึงครับผมก็คือใช้ skill Frost Diver ใส่นายเทลครับผมตอนแรกผมก็ไปเจอโดยความบังเอิญนะครับก็คือพอเราใช้ปุ๊บนายเทลมันจะตายไปเลยครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องตีหลายฮิตนะครับผมไม่รู้ว่าอาชีพอื่นสามารถใช้ skill แบบนี้ได้หรือเปล่านะแต่ว่าการใช้ Frost Diver เนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วสำหรับ Wizard ครับผม อ่ะก็ประมาณนี้ครับวิธีการรับ buff จากตัวนายเทลนะครับเอาล่ะต่อมามาดู skill บอสกันบ้างนะครับเริ่มที่ skill แรกนะครับผมก็คือ Hammer Fall นะครับ skill นี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยเห็นในร้อยชั้นแล้วนะครับผมก็คือการฟาดลงไปแล้วก็จะมีพื้นระเบิดแล้วทำให้เราติดใบด้วยนะครับในร้อยชั้นเนี่ยมันจะระเบิดไกลมากนะแต่ว่าในดันนี้เนี่ยมันจะระเบิดแค่สองวงเท่านั้นนะวิธีหลบง่ายๆก็แค่เดินออกมาจากวงนั้นนะครับผมแล้วหลังจากบอสเลือดเหลือต่ำกว่าสามสิบหลอดนะครับ skill Hammer Fall เนี่ยมันจะกลายเป็น skill วงกว้างแทนนะครับผมซึ่งมันจะสุ่มรูปแบบเนาะออกมาเป็นรูปกรวยนะครับหรือว่าออกเป็นรูปตัว X นะครับต่อมาเป็น skill กระดิ่งนะครับเวลามันใช้กระดิ่งปุ๊บมันก็จะทำให้คนสองคนติดกระดิ่งแล้วเราก็จะวิ่งกลับทางนะจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ต้องเอากระดิ่งเนี่ยวิ่งมาชนกับเพื่อนเพื่อที่จะให้สถานะกระดิ่งมันแตกแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทันนะครับเราก็จะโดน damage แบบแรงมากๆแล้วก็ตายไปเลยสำหรับใครที่หลบไม่ทันจริงๆนะครับสามารถใช้ skill Play Dead ได้นะครับก็รอจนกว่ากระดิ่งจะหมดเวลาแล้วเราก็สามารถลุกขึ้นมาเล่นต่อได้โดยที่ไม่โดน damage ครับผม skill ต่อมาก็คือ Land Protection นะครับอ่าหลายๆคนเคยเล่น พี ซี มาน่าจะรู้จักเนาะมันเป็นการกันเวทลงพื้นใช่ไหมครับอย่าง Storm Gust Lord อย่างเงี้ยไม่ลงใช่ไหมครับแต่ว่าสำหรับ ROX นะครับ skill Land สามารถกันเวทได้ทุกชนิดครับไม่ว่าจะเป็น skill ลงพื้นหรือ skill เป้าเดียวอย่าง skill โบนะครับดังนั้นนะครับใครที่เป็นสาย Wizard ก็ต้องพยายามลากบอสให้ออกจาก skill Land นะครับหรือว่าใครที่แบบมี Wizard ลงในตี้ด้วยนะคุณก็ต้องพยายามลากบอสออกมาเพื่อให้เขาได้ตีได้ด้วยนะครับเอาละครับต่อมาเป็น skill ระเบิดพื้นติดตามนะครับอารมณ์แบบศัตรูฟ้าผ่านะครับผมแต่ว่าไม่แรงเท่านะจะสังเกตเห็น damage เบามากนะครับแต่ว่าความน่ารำคาญเนี่ยคือมันทับซ้อนได้แล้วก็มันติดตามค่อนข้างนานครับผมอีกอย่างคือมันมีเอฟเฟกต์ที่อลังการมากครับถึงแม้ผมจะเปิดเอฟเฟกต์แบบน้อยแล้วนะมันทำให้เรามอง skill อื่นๆยากครับเช่นแบบเวลาติดกระดิ่งอย่างเงี้ยก็แทบจะมองไม่เห็นกระดิ่งบนหัวเลยนะครับและสำหรับการทุบปกติของ Moonlight นะครับที่มันฟาดรัวๆเนี่ยนะครับ Safety Wall ไม่สามารถกันได้ครับแล้วก็ Pneuma ก็ไม่สามารถกันได้เช่นกันนะครับซึ่งตัวนี้ไม่สามารถสรุปได้นะครับว่าการโจมตีเนี่ยมันเป็นแบบไหนกันแน่นะเป็นแบบ fixed damage หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแบบเวทมนต์นะครับ เอาละครับและคำแนะนำสุดท้ายนะครับผมก็คือการลงดันนี้ทุกคนต้องเปิดเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ monster แล้วก็เอฟเฟกต์เพื่อนด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยคุณจะไม่เห็น skill กระดิ่งบนหัวเพื่อนนะคุณก็จะวิ่งไปชนไม่ถูกคนนะครับแล้วก็มองเอฟเฟกต์ skill บอสไม่ออกนะครับผมดังนั้นก็แนะนำให้เปิดนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือยาปั๊มครับผมเพราะว่าบอสเนี่ยมันจะฟาดจนกว่าคุณจะตายนะครับยกเว้นว่าคนอื่นจะ damage แรงกว่าคุณแล้วบอสจะเปลี่ยนเป้าไปหาคนอื่นแทนเนาะอ่าก็ดอกเหลืองนะครับดอกครึ่งนะแล้วก็ไว้นะครับผมต้องมีติดตัวเอาไว้เลยนะครับปั๊มสู้อย่างเดียวนะครับไม่งั้นเนี่ยเหนื่อยมากๆครับผมแล้วก็จะมีพวก golem นะครับกับพวกเสาต้นไม้เนี่ยเกิดขึ้นมาคอยยิง skill ใส่เราไอ้ตัวพวกเนี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องซีเรียสกับมันก็ได้นะครับก็ปล่อยมันไปเพราะว่าถ้าเราเสียเวลาไปตีตัวพวกนี้นะครับมันจะทำให้เราตีบอสไม่ทันแล้วโดน skill บอสซึ่งมันหนักกว่ามากนะครับส่วนแนวทางอื่นๆนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มี Priest อยู่ในปาร์ตี้นะครับดันนี้สามารถผ่านได้โดยที่ไม่มี Priest เลยก็ได้นะครับถ้า damage คุณถึงเนาะเพราะว่าทุกครั้งที่เลือดบอสมันลดลงไปเหลือตามเกณฑ์นะครับมันก็จะทำการ summon Nine Tails แล้วบอสก็จะหยุดตีเรานั่นเองนะถ้า damage เราแรงพอนะครับผมอาจจะไม่จำเป็นต้องมี Priest ก็ได้นะครับแต่ถ้าเรามี Priest นะครับผมเราอาจจะต้องช่วย Priest ตี Nine Tails นะไม่งั้น Priest จะไม่ได้รับ buff แล้วจะวิ่งกลับมาซับเราไม่ได้เพราะโดนอุกกาบาตขวางแต่ว่าถ้าเกิดว่า Priest ใครนะครับตีไม่ทันจริงๆนะครับเอ่อหรือว่าแผนการเล่นของเราเนี่ยไม่ได้เป็นการแบบช่วย Priest ตีเนาะเราก็ให้ Priest ในกด skill กันตายแล้วก็ไปยืนที่ขอบ map นะเพื่อให้ไม่กระเด็นนะครับหลังจากนั้นก็ให้ Priest รีบ heal แล้วก็รีบวิ่งกลับเข้ามาก็ได้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ